สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์และก็ทุกกำลังแรงใจนานแล้วนะครับที่ได้ที่ไม่ได้มาพบกัน พอดีดูเห็นโชคเก้าชั้นกระถางนี้สวยๆนะครับ ก็เลยต้องนำมาฝากกันดูครับฮาร์ปสวยมากนะครับฮาร์ปสวยมากดูใบนี้ฮาร์ปนะครับสวยมากครับ นี่คือโชคเก้าชั้น สวยๆแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับโชคเก้าชั้นเป็นไม้มงคลนะครับ ที่ท่านใดที่ชอบสะสมไม้มงคลต้องกระถางนี้เลยนะครับ โชคเก้าชั้นสวยๆแบบนี้ครับจัดให้พิเศษครับวันนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ สวยครับด่างทุกใบครับ สวยๆแบบนี้ ดูใบนี้ฮาร์ปสวยมากครับจัดให้พิเศษครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กระถางนี้พิเศษครับสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับสองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง ที่บอกว่ารวมส่งคือมันมีค่าส่งของไปรษณีย์อยู่เท่าไหร่ครับช่วงนี้หกสิบ บาทนะครับอ่ะสองร้อยแปดสิบ บาท ในกรณีที่โอนมานะครับ ถ้าเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่มอยู่ที่สี่สิบ บาทนะครับ เก็บปลายทาง เพื่อบวกให้กับค่าภาษีของไปรษณีย์เขานะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณครับขอบคุณ